สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ อ่ะไม่ใช่บ่อเดิมนะครับย้ายเจ้าก้านยาวมาบ่อใหม่ บ่อเดิมไอ้ที่ว่าขุดบ่อใหญ่ๆฮะ ฝนตกเมื่อคืน เช้ามานี่เละตุ้มเป๊ะ ก็เลยย้ายเจ้าก้านยาวครับ มาที่หน้างานใหม่ มาเอาคูสระออกนะงานนี้ นี่ฮะ คูสระรอบด้านเอาออกครับ เนื่องจากว่าเจ้าของอยากจะ มีพื้นที่ในการเพาะปลูก กว้างเยอะ มีคูสระมันก็เกะกะก็เลยให้เอาออก โอ้ ดูฮะ แต่ยังว่าเลยข้างล่างมันยังแข็งอยู่นะ ดูนี่เป็นรอยล้อรถเลย ด้านนู้นมันกลัวจะแข็ง อ่ะเสียงหกล้อมาแล้วครับน้องนัด ตามด้วยบังลุย ทางอ่ะ อ้อมนะวิ่งอ้อมอยู่แต่แข็ง บ่อนี่ฮะทางออกอะแข็งครับไม่เหมือนบ่อที่ผ่านมาทางออกนี่ยังกับอุกกาบาต ยังกับดาวอังคาร แต่บ่อนี้ ค่อยยังชั่วหน่อยฮะ มีเกียร์2ได้เกียร์3ได้โอ้บ่อที่ผ่านมานี่หกล้อดั้มนี่ ใส่ได้แต่เกียร์1แล้วก็ต้องไปแบบเรื่อยๆนะ น้ำมันโคตรซดเลยโคตรกินเลยฮะบ่อที่ผ่านมา ว่าจะวิ่งดีๆหน่อยฝนดันมาตกอีกทำให้วิ่งยาก อ่ะทำไมไปเข้าช่องนู้นล่ะ ถอยหลังมา มันถอยหลังมาไกลนะทำไมไม่กลับรวมตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปหาเจ้าก้านยาวดีกว่า เสียเต้รู้เปล่าว่ารถมาเนี่ยอ่ะรู้ แอบได้ยินเสียง เอาคูสระออกก่อนนะครับ คูสระออกเสร็จปุ๊บถ้ามีที่ลง เดี๋ยว จะให้ลอกนาฮะ โอ้โหวันนี้เจ้าก้านยาวขึ้นบนหลังเสือเลย สบายเลยนะ แมคโครนี่ถ้าได้ตักยืนแบบนี้สบาย น้ำมันก็ไม่ค่อยได้เปลืองเท่าไหร่ ยกไม่ยกไม่สูงไง อ่ะถือว่ายังวิ่งได้อยู่ นี่โอ้โหรถแต่ละคันนี่ดูล้อนี่ ดูไม่จืดเลยครับ เละไปหมดเปื้อนไปหมดผ่านบ่อเมื่อกี้มาฮะ เดี๋ยวเราค่อยดูก่อน ดูข้างล่างก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูข้างบน สบายเลยเสียเต้ย ยืนข้างบนอย่างนี้ วันนี้หกล้อดั้มวิ่งกัน4คันนะฮะ เนื่องจากว่าบักตอซูโม่ไม่มาครับ ไปซื้ออะไรให้รถคันหัวหน้าวาย รถคันหัวหน้าวายนี่ สงสัย เกียร์จะพังฮะ อ่ะเดี๋ยวดูดิ ว่าจะไปได้ไหม โอ้โหน้องนัทบอกว่าอยู่บ่อนั้น ช่วงเช้าเช้าก็ดีหรอก พอตกบ่ายมานี่มีแต่เกียร์หนึ่งตลอดบ่อที่ผ่านมาฮะ บ่อ2 ไร่ บ่อขุด2 ไร่บ่อที่ผ่านมา บ่อใหญ่ฮะ ลงทุนไปเยอะบ่อนั้น ดูฮะดูล้อรถแต่ละคัน มอมแมมไปหมด นี่แหละฮะ หน้าฝนหรือหน้าร้อนก็ไม่รู้ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะแต่ไม่ตก แต่เมื่อคืนนี่ไม่มีทีท่าจะตกกลับตก โอ้ เดาใจยากทุกวันนี้ เดี๋ยวเราไปยืนอยู่ข้างบนดีกว่า คงจะไม่แกล้งเหมือนหัวหน้าโจ้หรอกมั้ง เจ้าเปียเตอร์เนี่ย นี่ อ๋อ แกฉลาดน่ะ แกให้หกล้อถอยมาตามคันนานี่ครับ เวลาถอยมาปุ๊บเสียเต้ยก็จะแบะคันนานี่ให้กว้างขึ้นเพื่อให้ เป็นที่ ยืนของหกล้อครับเวลาออกตัวก็สบายนี่ นี่ให้ถอยมาเรื่อยๆครับแล้วก็แบะคันนาตรงนี้ให้กว้าง เนี่ยเจ้าของบอกว่าถ้าเอาคูสระออกเมื่อไหร่หมดเมื่อไหร่ปุ๊บ จะให้ลอกนาต่อนะ นี่ลอกนาผืนนี้ฮะ สองล็อกนี่ ล็อกนี้กับล็อกนี้ฮะ แต่ลอกไม่ได้นะต้องเอาคูสระออกให้หมดก่อน นี่โอ้โหทำไมทิ้งดิน ไหลออกมานี่ ไม่น่าล่ะ ถึงว่าให้ออก ไปแล้วครับ แบบสบายสบายไม่ยากเท่าไหร่ งานนี้ เจอมาเยอะกว่านี้แล้วบ่อนี้จิบจิบ บ่อที่แล้วยิ่งกว่านี้ฮะบ่อนี้ก็เลยจิบจิบ สบายฮะ โอ้โหนี่คอกอะไรคอกงัว แถวนี้โล่งเลยนะ มีแต่ทุ่งนา บ้านคนอยู่นู่น ผมนึกว่าจะให้หกล้อถอยมาถอยมาครับ ถอยมาตามที่ว่าคูสระนี่เสียเต้ยไม่เอาเสียเต้ยให้บอก ให้เอาตรงนี้ฮะนี่ ให้ถอยมาตรงนี้ฮะ แล้วก็แบะคันนาเอาเพื่อปู ให้หกล้อถอยมา ดินน่าจะแข็งอยู่นะน่าจะลอกนาได้ตรงนี้ ผมว่ามันสูงอยู่ อ่ะรถน้ำมันผมมาแล้ว รถน้ำมันมาแล้วครับ สงสัยใกล้เวลาเลิกงานแล้ว อ่ะผมว่าแล้วเชียร์ เห็นรถน้ำมันผมมาปุ๊บนี่สงสัยจะเลิกงานแล้ว ตะเวนก็เริ่มตกแล้วฮะ อ่ะเลิกก็เลิก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ กว่าจะย้ายมาก็เที่ยงแล้ว เพิ่งมาเริ่มตักตอนบ่ายนี่ฮะ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นอีกหรือเปล่า ถ้าตกมานี่ ตรงบ่อนี่จะยากนะแต่ทางนี่กลับง่าย ไม่เบื่อบ่อนู้นบ่อนู้นน่ะทางออกยากแต่ที่บ่อขุดง่าย แต่นี่ในบ่อนี่ยากเลยนะดูดิ ร่องรอย อ่ะเดินลงมาแล้วครับ ทุกเย็นผมจะต้องเติมน้ำมันไว้นะ เติมไว้เลย ตอนเย็น เติมน้ำมันไว้ให้พร้อมตื่นเช้ามาก็ วัดน้ำมันเครื่องดูน้ำครับตอนเย็นนี่ก็เติมน้ำมันกับอาจารบี เช็ครถให้พร้อมเลยเช้ามาแค่วัดน้ำมันเครื่องกับวัดน้ำครับแล้วก็ลุยงานพร้อมลุยงานเลย อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ